ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี
สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้อ่านข่าวแล้วก็รายงานข่าวมาตลอดเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลาที่มีวิกฤตโควิดนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดมากๆนะครับก็คือวิกฤตทางเศรษฐกิจและภายใต้วิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับนั่นคือวิกฤตของความเหลื่อมล้ำ ในช่วงเวลาที่โควิด -19 เนี่ยแพร่ระบาดนะครับเราเห็นคนตกงานมากมายนะครับเราเห็นผู้ที่ต้องสูญเสียธุรกิจนะครับ แน่นอนว่าก็มีผู้ที่เรียกว่าต้องสูญเสีย บุคคลสำคัญหรือบุคคลในครอบครัวไปด้วยนะครับ ทีนี้ฮะภายใต้วิกฤตความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราเห็นบริษัทใหญ่ๆบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับได้อานิสงส์จากการที่มีการทำการอัดฉีดสภาพคล่องนะครับโดยรัฐบาลแต่ละประเทศเข้าไปอย่างมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกานะครับบริษัทที่ใหญ่มากๆนะครับ Apple Amazon นะครับแน่นอนว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าได้อานิสงส์จากการอัดฉีด เงิน ของภาครัฐเข้าไปอย่างเดียวแต่ว่าโดยความพร้อมทางเงินทุนนะครับแล้วก็รูปแบบของธุรกิจนะครับก็เอื้อให้ในช่วงเวลาที่มันมีโควิด -19 แพร่ระบาดนะครับก็ได้อานิสงส์จากการที่คนจะต้องจัดซื้อจัดหาสินค้าและก็บริการของบริษัทต่างๆเหล่านี้เข้ามาด้วยเพราะว่าจำเป็นที่จะต้อง พยายามเดินหน้านะครับในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานต่อไปแต่ก็ยังพยายามที่ต้องเข้าถึงนะครับ infrastructure ทางด้านดิจิทัลไปด้วยนะครับทีนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังครับว่าคำว่าวิกฤตความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันวิกฤตขนาดไหนนะครับถ้าย้อนกลับไปนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดเมื่อต้นปี 2020 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับประชากรทั่วโลกครับมากกว่า 2,000 ล้านคนที่มีรายได้น้อยครับต้องประสบปัญหาในการเข้าถึงสิทธิและก็สวัสดิการเพื่อการดำรงชีพครับไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจนะฮะสหรัฐอเมริกาที่ผมได้เรียนไปนะครับประชากรราว 20 ล้านคนที่ต้องตกงานแล้วก็สูญเสียรายได้ประจำที่ได้รับนะในขณะที่ได้ย้อนมาดูที่ประเทศไทยนะครับข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติก็ระบุนะครับว่าคนไทย 6 ล้านคนครับต้องตกงานแล้วก็พร้อมทั้งคาดการณ์นะฮะว่าเด็กจบใหม่ครับน้องๆจบใหม่ที่เพิ่งเรียนจบมาจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็อาจจะเป็นในระดับวิชาชีพนะฮะอย่างน้อย 1.3 ล้านคนครับยังไม่สามารถหางานทำได้จากพิษวิกฤตโควิดเรื่องนี้ผมได้รายงานไปจากตามข่าวที่ ได้จากทีมงานของ Workpoint Today แล้วผมก็คิดว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เราคนไทยทุกคนควรจะต้องรับทราบนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวแล้วล่ะนะครับอย่างผมเนี่ยเป็น SME นะครับพอเห็นตัวเลขเหล่านี้ปั๊บเนี่ยผมรู้สึกสะท้อนขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่สนใจปัญหาเหล่านี้นะครับ วันหนึ่งครับเราเองก็จะเป็นคนที่ต้องเดือดร้อนจากปัญหาเหล่านี้เช่นกันลองดูนะฮะคนไทย6ล้านคนตกงาน น้องๆจบใหม่ไม่มีงานทำ 1.3 ล้านคนคำถามคือแล้ว กำลังซื้อที่จะมาซื้อของจากบริษัทของเราเนี่ยครับจะมาจากไหนครับก็ในเมื่อเงินในกระเป๋ามันหายไปในขณะเดียวกันลองไปดูฝั่งที่มี ฐานะความร่ำรวยสูงมากขึ้นนะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในทั่วทุกมุมโลกครับมีเศรษฐีหน้าใหม่ระดับ millionaire ก็คือทรัพย์สิน1ล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยนะครับคือ30ล้านบาทโดยขึ้นไปเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยฮะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย5ล้านคนครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก Credit Suisse Global นะครับขณะที่จีนครับมีเศรษฐีระดับ billionaire ครับ billionaire คือเป็นพันล้านนะครับเป็นพันล้าน US ดอลลาร์ก็คือ 30,000 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น1คนในทุกๆ36ชั่วโมงครับ แล้วก็มหาเศรษฐี10อันดับแรกของโลกครับมีรายได้เพิ่มในระดับที่ สามารถซื้อวัคซีนให้แก่ประชากรทั่วโลกได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเรียกว่าวิกฤตของความเหลื่อมล้ำที่มัน ไม่น่าเชื่อนะครับในประเทศที่อย่างเช่นแอฟริกานะครับประเทศเหล่านั้นเนี่ยจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนโดสแรกเนี่ยยังไม่ถึง 5% บางประเทศแค่ 1% ยังไม่ถึงเลยครับ ประเทศเราประเทศไทยเราเองก็เช่นเดียวกันครับเราก็มีปัญหาครับผู้ที่ได้รับวัคซีนโดสแรกมีแค่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้ารวมทั้งผู้ได้รับโดสแรกและโดส2รวมกันประมาณ20ปลายๆ 28% เท่านั้นเองนะครับซึ่งมันยังไม่พอมันยังห่างไกลสิ่งที่เรียกว่า herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยอีกมหาศาลเลยนะครับขณะที่ย้อนกลับมาครับมาดูตัวเลขเพิ่มเติมนะฮะเรื่องของฝั่งที่มีรายได้มีความมั่งคั่งสูงมากขึ้นนะครับ การจัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลกโดยนิตยสาร Forbes ประจำปีนี้ฮะก็พบว่าความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีทั้งหมดฮะ เพิ่มขึ้นจากฟังตัวเลขดีๆนะครับเพราะมันเยอะมากแบบมหาศาลจริงๆเพิ่มขึ้นจาก8ล้านล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว2020ครับเป็น 13.1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี2021ครับเพิ่มขึ้นมาเกือบ2เท่าผมอ่านตัวเลขผมรายงานตัวเลขนี้บน หน้าข่าว Workpoint Today เนี่ยนะครับแล้วผมคิดว่าผมไม่ต้องคูณตัวเลขออกมาเลยครับเพราะว่ามันมหาศาลมาก8ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับคูณตัวเลขออกมามันกี่ล้านล้านบาทกันครับเนี่ย ก็ยังเพิ่มขึ้นภายในปีเดียวนะครับเพิ่มขึ้นอีก5ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับจาก8เป็น13ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็มากยิ่งไปกว่านั้นครับก็คือมีมหาเศรษฐีหน้าใหม่เข้าสู่การจัดอันดับถึง493ราย เศรษฐีใหม่ มากถึงเกือบ500รายนะครับทำลายสถิติเดิมอย่างราบคาบนี่มันโลกเรามันก็แปลกประหลาดนะครับในขณะที่มีคนที่ต้องตกหุบเหวของฐานะเงินที่แทบจะแค่ปกติได้เงินรายได้ประจำวัน300บาทในประเทศไทยนะครับมันมีบางประเทศนะครับเงินรายได้ประจำเดือนมีแค่หลักไม่กี่ร้อยบาทพอคิดเป็นจำนวนเงินออกมาแล้วชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างรุนแรงนะครับ ตัวเลขเหล่านี้ฮะสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างความเหลื่อมล้ำที่นับวันก็จะยิ่งห่างไกลมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือข่าวร้ายนะครับช่องว่างเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเป็นปัญหาแต่แนวโน้มของมันครับกลับจะยิ่งถ่างออกมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูปัจจัยครับที่ทาง Workpoint Today ก็ได้ไล่เรียงออกมานะครับอย่างที่1ครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า unfair game ครับเป็นเกมที่ไม่ยุติธรรมระหว่างประเทศมหาอำนาจกับประเทศกำลังพัฒนาในเรื่องการจัดหาวัคซีนมาเพื่อแก้วิกฤตโควิดในแต่ละประเทศของตัวเองคือแน่นอนว่าวัคซีนคือกุญแจที่สำคัญที่สุดเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ของการแก้วิกฤตทั้งสาธารณสุขและก็เศรษฐกิจถ้าคุณมีวัคซีนนะครับคุณเร่งอัตราการฉีดให้มากขึ้นให้เร็วที่สุดคนก็จะสามารถออกจากบ้านได้ เศรษฐกิจยังสามารถขับเคลื่อนได้นะครับการผลิตยังกลับมาผลิตได้นะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นฮะ การเร่งมือในการผลิตวัคซีนของประเทศมหาอำนาจครับอย่างอเมริกายุโรปจีนรัสเซียฮะประเทศเหล่านี้ถือครองเทคโนโลยีชั้นสูงฮะเลยทำให้ผลิตวัคซีนออกมาได้และที่สำคัญมีอำนาจต่อรองทางการเมืองสูงมากรวมถึงเงินทุนฮะ ไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียวเขามีทุกอย่างพร้อมนะครับกำลังการผลิตก็เยอะมากขณะเดียวกันประเทศที่กำลังพัฒนารวมถึงไทยด้วยนะครับก็คือต้องไปเข้าโครงการ COVAX หรือการโครงการจัดหาวัคซีนก็ต้องรอบริจาควัคซีนจากบริษัทใหญ่ๆเหล่านั้นในโลกเข้ามาเนี่ยนะครับ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจาก ourworldindata.org นะฮะเว็บไซต์นะครับก็พบว่านับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว 2020 ถึงปัจจุบันนะฮะก็แสดงให้เห็นว่าประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มประเทศแถบยุโรปนะฮะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์นะครับหรือแม้กระทั่งจีนนะครับมีจำนวนผู้ฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อย1โดสนะครับไม่ต่ำกว่า 40% ของจำนวนประชากรรวมในประเทศในขณะที่มามองดูประเทศไทยเราครับทุกวันที่ผมรายงานข่าวนะครับโดยเฉพาะที่ Workpoint Today เนื่องจากว่าผู้ติดตามข่าว Workpoint Today ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่ามีกลุ่มคนผู้ใช้แรงงานหรือต้องทำงานหาเช้ากินค่ำเนี่ยอยู่ในนั้นก็เยอะนะครับ หลายคนมาคอมเมนต์ครับว่าจนป่านนี้เนี่ยรอมาเป็นปีนะครับยังไม่ได้วัคซีนแม้กระทั่งเข็มแรกเลยด้วยซ้ำทุกวันนี้บางครั้งฟังข่าวพูดถึงเข็ม2เข็ม3มีกลุ่มคนอีกจำนวนมหาศาลเลยครับแค่เข็มแรกยังไม่ได้เลยนะครับ ไปดูในระดับโลกนะครับสวนทางกันนะฮะระหว่างประเทศพัฒนาแล้วกับกลุ่มประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือกำลังพัฒนาอย่างเช่นในแอฟริกาครับที่ยกตัวเลขขึ้นมาเนี่ยนะฮะมีเปอร์เซ็นต์ผู้ได้รับวัคซีนเฉลี่ยไม่ถึง 5% ครับหรือในแถบอาเซียนบ้านเราฮะเปอร์เซ็นต์ผู้รับวัคซีนเฉลี่ยก็ 10% เท่านั้นเองไม่นับรวมสิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาถึงลักษณะเศรษฐกิจระหว่างกลุ่มประเทศยักษ์ใหญ่กับประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยนะครับ นอกจากวัคซีนแล้วนะเทคโนโลยีของประเทศมหาอำนาจก็ไปไกลมากนะครับตรงข้ามกับประเทศอย่างเนี่ยฮะไทยหรือที่กำลังพัฒนานะครับ ก็ต้องพึ่งพารายได้หลักจากการท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานจำนวนมากมันเรายิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ประเทศที่ต้องกำลังพัฒนาก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่กว่าจะได้วัคซีนก็ยากอยู่แล้ว เศรษฐกิจก็ยังต้องพึ่งพา sector ที่มันจะต้องใช้แรงงานและการท่องเที่ยวซึ่งมันต้องพึ่งพาวัคซีนอีกก็ผีซ้ำด้ำพลอยฮะเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเนี่ยนะฮะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดกันไปนะครับ อันที่2ฮะผลกระทบจากเรื่องของรายได้เนี่ยนะฮะสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าสูตรการเลี่ยงภาษีเนี่ยนะครับ มหาเศรษฐีในระดับโลกนะฮะก็มีสูตรในการเขาเรียกว่า tax management เนี่ยนะครับก็เลี่ยงภาษีลดเงินเดือนนะฮะกู้เงินใช้ผ่องถ่ายความมั่งคั่งผ่านทรัพย์สินต่างๆนะซึ่งข้อมูลจาก ProPublica นะฮะก็เก็บข้อมูลนะฮะจากกรมสรรพากรสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2018 ฮะก็พบว่ามหาเศรษฐีระดับโลกหลายรายฮะเสียภาษีน้อยนิดเดียวผมยกตัวอย่างนะครับ เจฟ เบซอสครับผู้ก่อตั้ง Amazon ครับ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้น 9.9 หมื่นล้านเหรียญในปีที่ผ่านมา แต่กลับรายงานรายได้รวมเพียง 4.2 พันล้านเหรียญ รายงานประมาณ 5% ของรายได้ที่ตัวเองได้มา ภาษีที่จ่ายครับแค่ 973 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองขณะที่อีลอน มัสก์ครับ CEO และผู้ก่อตั้ง Tesla รถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกนะฮะ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นฮะ 1.13,900 ล้านเหรียญสหรัฐในปีเดียวเนี่ยนะฮะแต่รายงานแค่ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐรายงานแค่ 10% จ่ายภาษีเป็นแค่ 4,555 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเปอร์เซ็นต์ของบุคคลทั้งสองท่านเหล่านี้ที่จ่ายฮะกลุ่มคนมั่งคั่งครับจ่ายภาษีเพียงแค่ประมาณ 3-4% เท่านั้นเองกลับมามองดูบุคคลผมสมัยเป็น พนักงานบริษัทครับจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยฮะ 30% 20% นี่เป็นเรื่องปกติเลยฮะเรียกว่าเงินเดือนเนี่ย 30,000 หมื่นนึงก็ต้องจ่ายให้หลวงไปให้รัฐไปแบบนี้นะฮะโอ้เหนื่อยยากลำบากจริงๆนะครับ นอกจากนี้นะฮะนอกจากจ่ายภาษีน้อยแล้วนะครับ เงินได้มาของเศรษฐีเหล่านี้ก็ไปอยู่ในลักษณะของการซื้อสินทรัพย์นะครับแล้วก็ลดแล้วว่ารับเงินเดือนน้อยนะครับอย่างเช่นอีลอน มัสก์เนี่ยก็รับเงินเดือนจากการเป็น CEO บริษัทแค่1เหรียญเท่านั้นเองนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือกู้เงินใช้ด้วยนะครับคือพอรับเงินน้อยคนก็ถามอ้าวแล้วเงินมาจากไหนก็ใช้เงินกู้นะครับเพราะว่าเงินส่วนใหญ่เอาไปลงทุนอยู่ในอสังหาริมทรัพย์นะครับถือเป็นหุ้นบ้างละอะไรบ้างละใช่ไหมครับ เงินที่ต้องใช้หมุนรายวันก็กู้มากู้เสร็จก็มีเงินที่ตัวเองทำมาหาได้จากการปันผลนะฮะของ หุ้นที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยก็เอาเงินตรงนั้นก็ไปจ่ายคืนเงินกู้ทำนองนี้นะครับ แล้วก็เป็นการผ่องถ่ายความมั่งคั่งนะครับอีกตัวนึงที่เป็น ปัจจัยหลักเลยครับนั่นคือคำว่า stagflation ครับ stagflation มาจาก2คำครับคือคำว่า stagnation กับ inflation นะครับสองคำนี้ มัน หมายความว่ายังไงผมขออนุญาตมาไล่เรียงอธิบายใน EP ต่อไป แล้วท่านจะเห็นว่า ความเหลื่อมล้ำเนี่ยครับมันทำร้ายคนที่โดนทำร้ายแล้วทำร้ายอีกมากขนาดไหนแล้วเราจะช่วยกันเรื่องนี้ได้อย่างไร มาติดตามกันใน EP ต่อไปครับขอบคุณสำหรับติดตามและพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี